สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ อยู่กับเด็กๆค่ะอ้าวตามสบายเอาเลยอ่า <laughs> วันนี้พาพามาเล่นสวนมา มามากวาดหญ้ามาดายหญ้าเด็กๆมาเล่นด้วย น้องข้าวหอมกับน้องใบมอน มีเด็กๆอยู่สองคน
ก็เดินไปแค่เนี้ย
อ้าวลืมพาดูฝรั่งพี่น้อง เออ
ถึงเท่านี้อะไรป้าตุ่ม
เออเออเออได้ยินอยู่
นะคะ
บอกเอาหญ้าไปด้วยตอนแรกว่าจะไม่เอาไปตอนนี้ว่าเอาไปด้วย
นี่ถึงเท่านี้
วันนี้เจ๊จุ๋มก็มาห่อฝรั่งนะพี่น้องห่อยังไม่เสร็จดีหรอก
ยังไม่ดึงลง
เนี่ย เนี่ยฝรั่ง
ดูนะเฮ้ยขอใหม่ขอใหม่ดูนะมือพี่อะ
อันนี้มันยังไม่โตเท่าไหร่ นี่ยังไม่โตเท่าไหร่
แค่คว้าแค่เนี้ยพี่ พี่ไม่ได้เอาดูนะหมอนพี่ไม่ได้ขยับ
ไอ้ที่โตโตห่อแล้ว
พี่พี่ไม่ได้
เนี่ยที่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 เราจะต้องห่อพี่น้อง
หายไปแล้วแต่เนื้อไง
ลูกขนาดเนี้ย ที่เราจะต้องห่อ
ไอ้บ้าตุ่มจะหอมได้แล้ว
เนี่ย ลูกโตๆนี่คือเราจะต้องห่อแล้วนะ
เจ๊แม่หอมหนูไม่หนูไม่ได้ขยับ
อันนี้ออกดอกก็มีนะดอกดอกก็สวยนะ นี่ค่ะคือที่จะต้องห่อ เตรียมห่อแล้วเนี่ย เอาถุงยางมาไม่พอก็เลยไม่ไม่ได้ห่อ
เฮ้ยลบเฮ้ย
ห่อไม่เสร็จ ตัดหญ้ายามเย็นค่ะเด็กๆเขามาเล่นด้วย ชมทุ่งชมทุ่งยามเย็น
ตาตรงตัวไงตาตรงตัวไฟไฟ
นะสมัยนี้เป็นตะจวงจวงเหรอ
ตาตรงตัวตา
สมัยก่อนตะ
สมัยยายก็ทะจริงจะจริงจา
ตรงตัว มาจะจึงจามาจะจึงจาจามาจะจึงจามาจะจึงจา
เออจามาจะจริงจาจริงจะจริงจา
น้ำตาจักจริงจ่า
จา
โอ้ยดังมากเลยนะจะจริงจา
หอม
ใช่ แต่ก่อนดังมาก แต่ตอนนี้
จามาจะ
อ่า
ไม่ดังแล้ว
จึงจา
อันนี้ตะจวงจวงเป็นยังไงตะจวงจวง
นี่ไงวันนี้ตาตึงตัวไงตาตึงตัว
ไหน
เห็นพี่พี่เห็นผีเต้นแล้วมันเต้น
ไม่หนูเห็นกบเต้นตะมาจะถึงตัวมาจะถึงตัว เห็นไข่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 เชอรี่ด้วย
<laughs> เต้นยังไงนะตะจวงจวงดูดิ
ตะมาจะถึงตัวมาจะถึงตัว
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ เอาจ้าจริงจาเด้ทีเนี่ยเอา
หนูเห็นเขาเต้นอย่างเงี้ยตามาจะถึงจามาจะถึงจา
เออ <laughs> คล้ายๆกันแต่คนละแบบใช่ไหม
ใช่
คนละสมัยคนละยุค
จามจะถึงจามจะถึงจามจะ
ยุคของยายจะเป็นจะจริงจา
จามาจะถึง มาจะถึง
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก
จา ยายเจ้าอย่าเพิ่งเปิดคลิป
love ทุกคอมเมนต์อ่ะ
อะเด้งดึง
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 อ่ะ
เด้งดึง
อะเด้งดึงเป็นอย่างนี้เหรอเด้งดึง
อะเด้งดึงกระโดดเหมือนกบอะเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงเจ้าหอมกระดาษกลับมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก
เด้งดึง อะเด้งดึง อะเด้งดึง
love ทุกคอมเมนต์อยู่กับเด็กๆยามเย็นมาตัดหญ้าแล้วเด็กๆมาเล่นด้วยวันนี้วันอาทิตย์
เจ้าหอมกระโดดกลับมา จางมาจะจริงจางจะ จางมาจะจริงจาง
มาเล่นที่สวนด้วยชมสวนด้วยพี่น้อง ข้าวก็ออกรวงแล้วนะ ฝั่งนี้ข้าวออกรวงแล้วค่ะ ข้าวเราออกรวงแล้ว ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ